ครับวันนี้ก็มาอยู่ในบรรยากาศ ตอนเที่ยงนะครับ พักเที่ยงไม่รู้จะทำอะไรแดกกันงะคิดได้ว่าอยากกินตำบักหุ่งกับอะไรนะ ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่กุ้งสด
ใส่กุ้งสดนะโอ้โหนี่ ไอปอมาสับเองนะกิ๊ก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 เลยฮะทีนี้เราเตรียมพร้อมแล้ว เฮ้ยถ่ายกูด้วยดิ
ถ่ายยังไง
นี่
คนที่ว่าง
อันนี้
แม่คน ผมจำ
เออ
เอาพอแล้ว
พอแล้ว โอ้ยเม็ด ดูได้มัน
ใส่ทั้งเม็ดไม่ต้องเปลือก
สับบักฮุงมีแต่เม็ดมาใส่เนี่ยผมเลยป่ะนี่ต้องเอาออกนะต้องเอาออก
ก็บอกเกี่ยวกับเปลือก
งั้น
ป้าบอกแล้วเปลือกออกหลายๆมันจะขม
ไม่ต้องเอาเปลือกออกหรอก อันนี้กุ้งก็ใส่ไปแล้วนะสูตรผมเอง มากล้องมาใกล้ๆกล้อง
ตำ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 
ต้องมาจับใกล้ๆ
ต้องมาอันนี้ใส่บักละกอไปแล้ว
กูจะทำกิน
เหี้ย ไม่อร่อยก็แล้วไม่อร่อยอยู่ที่คนกินนะครับคนตำนี่
ไม่อร่อยเหมือนกัน
เต็มที่แล้ว ไปก่อนแล้วก็โขลกกันประมาณสัก5 ที
ตำแรง เนื้อกุ้งมัน
กู
เละ
ตำแรงๆเดี๋ยวอะไรครับ
ผู้กำกับมาจากไหนวะเนาะ เฮ้ยกล้องสองเนี่ยเอาหืม แม่งโคตรน่าแดกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราพักด่ามันจะอยู่ไหม
ชิมก่อน แต่ที่จริงถ้าการขายต้องใช้ช้อนคนละอันนะเนี่ยผม เจ็บบอ มันก็อร่อยครับทำนี้จะอร่อยขนาดไหนอีกมา
อ๋อ ไป
ช่วยกูมีเยอะ ไอ้มา3 นาทีเด้อเบิ่ง3 นาที เบิ่งเสา3 นาที
พอดูใหญ่ด้วย
มา
ดูผลงานไปสัมภาระกองก่อนนะ
ของพี่ลิ้วพวงพี่ลิ้วดุ
ป้าใส่ ป้าใส่พริกไป13 เม็ดเผ็ดไหม
ของพี่ลิ้วดุนดุนเลยนะ
พอดี
ถ้าไม่เผ็ดเดี๋ยว
ไอ้เกี้ยงนี่ปลาไอ้เกี้ยง
โอ้โหเกลี้ยงเลยเหรอ
วางไว้นี่
เอาน้ำมาล้างใส่กันดิล่ะ
เฮ้ยรถออกรถนะออกรถอื่นเลยนะ อันนั้นแหละเดี๋ยวป้าล้างเอง
อ่ะ
อ๋อ
ไหน
เราสตำไปยิงถือไป
กินตรงไหน
นั่งไป
เอาเดี๋ยวจะพึ่งไงเห็นนั่นนะเอานี่ออกก่อนพวก
อันที่นั่งไม่ได้ละ
นั่งไม่เจอ
เนี่ย
ต้องไปตายแม่ง
เพลงแม่ง
เราสั่งไม่เอา
เฮ้ยไม่มีผักเอาผักมาหน่อย มา
นั่นแหละปัก
เดี๋ยวซื้อข้าวก่อน
เอา อร่อยครับนี่ไงผักพอดี เผ็ดเท่ อร่อย
เอา
สุดยอดครับมาเด้อพี่น้อง กุ้ง
3 นาทีล่ะ
สุดยอดครับ ไปเลย เฮ้ย มือกล้องกูมือสั่นวะใจหิวข่าว โอเคครับ ฝากคลิปนี้ด้วยครับตำ แก้มกันเนี่ย มา ปลาแห้งปลาแห้ง โอเคสวัสดีครับผม
เยอะบอกว่า อย่าใส่พริกเยอะ
เยอะที่ไหนล่ะ
เฮ้ยครับ
อู้ไอ้เหี้ยนักเลงไงกลัวพริก
บอกว่า
เฮ้ยแซ่บป่ะบอย แซ่บเนาะ
นี่ตรงนี้ ว่า สามคน
แดกเลยไม่แดกแล้ว
แห้ง ปากลิ้นไม่ดีอะเขาใส่พริกเผ็ดเนี่ยบอกว่าเผ็ดกินไม่ได้ มาพี่น้องมาตำกัน
นะ จามเมีย มาแล้วจ้ะ มาจามเลย
บอย โทรหน่อย คำใหญ่ๆคำโตๆอะไรข้างหลัง มีแต่แนวไว้ยมังนี่ พอ
ครับ
อร่อยไหมส้มตำ
อร่อยครับ
ไหนยังไม่ได้กินเลยบอกอร่อยแล้ว โอ้โหนี่แล้วต้องคำใหญ่ๆ
กุ้ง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 
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยมีสายหัวด้วย
เยี่ยม
นานๆจะเจอกันที ผมนี่มาจากสมุทรสาครเลยนะเนี่ย
เพชรจ่ายโอ้มึงเลยเพชร
มาเพื่อเมนู ไม่เผ็ดด้วย
ป้าใส่ไปตั้งหลายเม็ดก็บอกแล้วแต่ตอนแรกจะใส่10ไอ้หนูนั่นบอกว่า13
รู้เรื่องเลยว่ะ
กูไม่เผ็ดวะ
เดี๋ยวมันก็ออกมัน
เม็ดนะไม่กัดเผ็ดๆนะว่า
อ้ำ
ห้องเขาเนี่ย
นี่แหละกุ้ง ถ่ายเองครับ ถ่ายเองกินเอง วะ กูต้องหันกล้องมาทางนี้ เห็นแล้ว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 
นายเขา
พกป้าตอนนี้บ้านเขาแก่ก็ชอบนะเอาเวลาตำส้มตำยกครกแป้งซอย
อือหือสุดยอด
ใหญ่
กุ้งตัวเป้งๆ
ใช่ป่ะ เออวันนี้ทำไมตำอร่อยวะ
อร่อยทุกวันแหละ
อร่อยเหรอวันนี้
อื้อหือ
ได้ได้เยี่ยม
โอ้ย
แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่แดกไม่ได้ ไปไกล
คุณนายยุ่ง เออ
อะไร
คุณเบิร์ดคุณไอ้คุณ
ลืมเลยใส่แห้งแล้วมั้ง
นี่ฝักเลย ถั่วยาว
ถั่วพู เนี่ยถั่วพูฮะ โอ้ย <laughs> อร่อยว่ะ
อุ่นอะไรเมื่อกี้
ฮะ
อุ่นอะไร
อะไรนะ
อ๋อ
แกง
ต้มยำครับมันต้องต้มยำต้มยำ
นี่ทำอะไร
ต้มข่าไก่
ข่าไก่ต้มยำข่าไก่ครับ
ตามหม้อเลย
อืม
นัวอยู่ได้เหรอ
เออผมได้เป็น
ใครทำอ่ะ
ซื้อมา
อะไร
เฮ้ยเป็นหยัง
อ้อ
โอ้ย มันต้องค่ายด้วย แซ่บ แดกไปได้ก็ซดน้ำร้อนเอา อุ้ยเผ็ดแห้งพี่น้อง
ไหนบอกไม่เผ็ดเหรอ
โอ้ยพี่น้องมาเด้อ
วันนี้เผ็ดกว่าวันก่อน
ข้าวก็มีนะ แต่ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
เราเยอะๆ โอ้โห
มีน้ำหมดนะ เผ็ดตามตูดเหรอ
เออ เออ
ที่แรกไม่เผ็ดเนาะ
เออ
พี่น้องเอ้ย กุ้งสดหน่อไม้
กินไปด้วยเช็ดน้ำตาไปด้วยตอนนี้
มา โอ้ย
อ่อน
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด ใครซื้อมาอ่ะ บ่ปากบ่คำเลย
สุดยอดสุดยอด
ครับ เป็นไงบอย
แซ่บครับ
ครับเนาะ
แซ่บไม่ได้ไม่รู้แสบท้องเลยตอนนี้
แสบท้อง แสบท้องมากๆเลย คนลาวคนเขมรคนใต้มากินน้ำกันไปเลย
ได้มันหมดทุกอย่าง
ยังไงครับยังไงครับครับ
มาคุณยาย
อร่อยมากๆเลย นี่มึง ดีวะ ผักตัวผู้
เอาไปไหนอ่ะ
เอา อิ่มแล้ว ดูบ่ไหว
ยางตายออกอะ
โอ้ มา ใครจะอยู่ใครจะไป ใครไม่รู้ไป แมงเพชรอีเลีย สุดยอด อะไรอะ อะไร เนี่ย
อะไร
นักเลงเนี่ยอะไรกลัวพริก เห็นพริกก็กลัวโอ้
อะไร
นั่นละถูกต้องเลยบอยเอ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ย
คุณเอาใครบอกไม่ผิด
ฮ่าถือว่ามึง วิ่งเลยพี่น้องวิ่งวิ่ง เนี่ย
พอหยิบเกียร์ ต้องกี่บาท
เออครับพี่น้อง เดี๋ยวผมไม่ไหวแล้ว อุ้ย ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยฮะ Tor 53 chanal วันนี้ ตำกุ้งสดใส่ หน่อไม้กับปลาแห้ง อุ้ยเผ็ดแห้งครับพี่น้อง ไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด